ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเพื่อนๆขอพูดถึงทีมชาติไทยอีกหนึ่งคลิปก็แล้วกันนะ เพราะว่าคลิปนี้จะพูดถึงรายชื่อ สามสิบสาม คนแรกครับที่มาซาดะอิชิอิเรียกเข้ามาเพื่อรอคัดตัวในรอบสุดท้ายนะครับ โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยทางอิชิอิไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการตามสื่อนะ แต่ว่าคุณต้องซุยครับจากสยามกีฬาก็ได้รับข้อมูลมาว่าตอนนี้มาซาดะอิชิอิครับ list รายชื่อที่จะเรียกเข้ามาในรอบ ห้าสิบ คนแรกออกมา สามสิบสาม คนก่อนนะ แล้วก็ได้ส่งไปยังสโมสรเพื่อขอตัวเข้ามาเข้าแคมป์ทีมชาติไทยแล้วนะครับ โดยที่มีรายชื่ออยู่ สอง คนที่พจจิรู้สึกว่าเฮ้ย นี่แหละใช่เป็นสิ่งที่มาซาทาดะอิชิอิสมควรทำครับ คนแรกคือการเรียกกฤษดากาแมนกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้ง โอเค เข้าใจได้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมากฤษดากาแมนต้องต่อสู้อย่างหนักเนาะเพื่อกลับมาเป็นตัวจริงให้ได้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดก่อนนะครับ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยในยุคของโค้ชบอยสุประชัยคมสิงห์เนี่ยกฤษดากาแมนทำสำเร็จแล้วนะ กลับมายึดตำแหน่งตัวจริง แล้วก็เป็นแกนหลักในแดนกลางให้กับทัพเดอะแรบบิทในมือของโค้ชบอยได้เป็นที่เรียบร้อยครับ ในเมื่อกฤษดากาแมนสามารถลงสนามอย่างต่อเนื่องได้แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาครับที่อิชิอิจะเรียกเข้ามาอยู่ในกลุ่มแรก ห้าสิบ คนก่อน และพจจิก็เชื่อว่าด้วยฝีเท้าของกฤษดากาแมนรวมถึงความหลากหลายในตำแหน่งการเล่นของกฤษดากาแมนครับจะถูกคัดเข้าสู่ สาม คนสุดท้ายเพื่อไปสู้ศึก สอง นัดในเอเชียนคัพกับทีมชาติไต้หวันได้สำเร็จ ส่วนอีกคนนึงครับก็คือเจ้ากันธนวัฒน์นั่นเองมิดฟิลด์ เพลย์เมเกอร์จากราชบุรี เอฟ ซี ครับก็มีชื่อเข้ามาใน สามสิบสาม คนแรกก่อนนะ แต่น่าเสียดายครับที่ธนวัฒน์มีอาการบาดเจ็บในเกมที่พบกับเมืองทองทำให้จำเป็นจะต้องถอนตัวออกจากทีมชาติไทยชุดนี้ เพราะว่า ราชบุรีก็ออกมาพูดแล้วนะว่าธนวัฒน์ครับจะกลับมาได้อีกทีคือหลังฟีฟ่าเดย์ก็คือหลัง สิบสี่ ตุลาคมที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันสองนัดกับไต้หวันไปแล้วน่าเสียดายครับคือเรารอดูธนวัฒน์กลับมาเล่นให้ทีมชาติไทยอีกครั้ง และชุดนี้มีเขาเรียกว่ายังบลัดที่อายุใกล้เคียงกับธนวัฒน์และเชื่อว่าเจมินเดวิสที่เซนบอลครับน่าจะใกล้เคียงกันนะทำให้ทีมชาติไทยน่าจะมีการต่อบอลมีเกมรุกที่หลากหลายและที่ดีขึ้นแล้วก็จะมีไอเดียบรรเจิดจากธนวัฒน์ได้นะแล้วรอบหน้า ค่อยมาลุ้นกันอีกทีครับว่าเจ้ากันจะกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งในยุคมาซาดะอิชิได้หรือไม่ครับ